ครับสวัสดีครับสสอ๋องปฏิพัฒน์ของชาวพิษณุโลกเขต1นะครับก็รับตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายงาน จากท่านประธานนะครับก็ผมจะเป็นคนที่ดูเกี่ยวข้องกับการกลั่นกรองกฎหมายต่างๆแล้วก็การบรรจุระเบียบวาระนะครับว่ากฎหมายไหนจะเข้านะครับขั้นตอนถูกต้อง อย่างไรอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะทำหน้าที่ในการในฝั่งบริหารด้วยก็คือจะดูงานด้านต่างประเทศงานสารสนเทศงานทีวีวิทยุโทรทัศน์สภานะครับ แล้วก็งานประชาสัมพันธ์นะครับก็ผมกำลังศึกษา กิจกรรมนะครับขอบเขตงานต่างๆว่ามันอะไรที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์นะครับแล้วของทั้งองค์กรแล้วก็วิสัยทัศน์ของทางผมด้วยนะครับและจะผลักดันให้สภามีความก้าวหน้าขึ้นตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเรียนรู้งานนะครับ